พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับล่าสุดทาง JAS นะครับได้ยืนยันความร่วมมืออย่างเป็นทางการครับให้ทาง AIS เป็น partner หลักครับในการดูแลแพ็กเกจผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์นะครับในการรับชมถูกลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกและเอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพทั่วประเทศครับ บริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือ JAS นะครับผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและเอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพอย่างเต็มรูปแบบในประเทศไทยยืนยันชัดเจนครับถึงความร่วมมืออย่างเป็นทางการให้บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนดูแลแพ็กเกจผู้ประกอบการที่ต้องการให้ลูกค้าได้รับชมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและเอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพครบทุกแมตช์ตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ต่อ สองพันยี่สิบหก เริ่มนัดแรกวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะครับโดยมุ่งตอบโจทย์สำคัญเพื่อลูกค้าที่ต้องการดูการแข่งขันลีกฟุตบอลระดับโลกผ่าน Monomax และ AIS Play สำหรับผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์และองค์กรต่างๆนะครับซึ่งครอบคลุมกลุ่มสำคัญดังนี้ครับกลุ่มร้านอาหารและสถานบันเทิงอย่างเช่น ผับ บาร์ ลานเบียร์ภัตตาคารร้านอาหารและเครื่องดื่มกลุ่มโรงแรมรีสอร์ทโฮสเทลกลุ่มโรงพยาบาลหอพักเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์รวมไปถึงสถานบริการอื่นๆครับทั้งในนามบุคคลและในนามนิติบุคคลครับที่มีความต้องการเผยแพร่สัญญาณการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและเอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพเพื่อรองรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในสถานประกอบการได้อย่างสนุกครบทุกแมตช์แบบถูกลิขสิทธิ์ครับโดยเสนอแพ็กเกจพรีเมียร์ลีกสำหรับผู้ประกอบการกลุ่มร้านอาหารและสถานบันเทิงนะครับในราคาเริ่มต้นเพียง สองพันแปดร้อย บาทต่อเดือนครับมาพร้อมกับบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง หนึ่ง กิกะบิตต่อ หนึ่ง กิกะบิตครับผ่านกล่อง AIS Playbox เพื่อรับชมแพ็กเกจ Play Sport แบบจุใจซึ่งผู้ประกอบการที่สมัครแพ็กเกจนะครับจะได้รับใบรับรองสิทธิ์แพ็กเกจผับบาร์ร้านอาหารโรงแรมและที่พักที่ทาง JAS จะดำเนินการออกเอกสารรับรองการเผยแพร่สัญญาณการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพครบทุกแมตช์แบบถูกลิขสิทธิ์นะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าซึ่งเป็นผู้ประกอบการต่างๆครับที่ต้องการสมัครแพ็กเกจเพื่อการใช้งานเชิงพาณิชย์ติดต่อขอรับข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ AIS Shop สาม บี บี Shop หรือโทรเข้าไปที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า หรือ หนึ่งห้าสามศูนย์ ได้เลยครับ